สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ คลิปนี้นะคะจะไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงว่า เป็นราศีของใครหรือว่าเป็นของใครอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น พลังงานที่ดีอยากให้เกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะมาดูคลิปนี้ตอนไหนช่วงไหนจะนับไปอีกสามวันที่คุณดูคลิปนี้นะ ว่าอะไรสิ่งดีๆอะไร อะไรที่คุณควรรู้ในสามวันนี้ให้ไพ่เป็นไกด์ไลน์แบบนี้นะคะ อ่ะ เรามา เริ่มกันเลยนะ สามไม้เท้าคุณรอคอยอะไรอยู่ หรือแม้กระทั่งเดี๋ยวก่อนนะ ขอเปิดทีเดียวดีกว่า ห้าถ้วย ห้าถ้วย เจ๊ตอนช่วงนี้เหมือนจะต้องใช้ ความอดทนในการ ใช้ชีวิต ค่อนข้างที่จะสูงนะ บางคน อาจจะแบบว่า ทุกอย่างมันไม่ มัน มันจะเปลี่ยนไปหมดอะ มันมีอะไรบางอย่างพังหรือจบไปแล้วอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ เฮ้ย มันไม่ใช่ว่าแบบว่า เข้าใจคำว่าฟ้าหลังฝนไหมอะ ฟ้าหลังฝนกำลังเกิดขึ้นกับคุณนะนี่ ชีวิตใหม่ ฉะนั้นตอนนี้เลิกท้อ เลิกเศร้าเสียใจหรือ เดี๋ยวขอ ขอ สองดาบ กล้าตัดสินใจได้แล้วนะคะ อะไรที่คุณลังเลอยู่ในตอนนี้ โอ้โห ไพ่สิบถ้วย ความสุข ความสุขรอบด้านเลย น่ะ มากับสี่ไม้เท้าอีก อื้อหือ ไพ่ สวยมากเลย <coughs> เอาอย่างนี้ เดี๋ยวขอเริ่มสตาร์ทก่อน คือตัวคุณน่าจะมี ถ้าช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้าอาจจะมีการลังเล ไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง มีการอยากอยู่คนเดียว อยากอยู่เงียบๆ เคียบคิดทบทวน เรื่องราวต่างๆ จะบอกว่าอันนี้ไม่ได้อ่านเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ หัวข้อนี้จะอ่านทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน แล้วก็ เรื่องความสุข หรืออะไรก็แล้วแต่ ทีนี้จะบอกว่า ยังไงดีอะ สิ่งที่คุณตัดสินใจจะทำอะอะ ที่คุณกำลัง กังวลกับผลลัพธ์หรือแบบเฮ้ยมันจะ success ไหมมันจะประสบความสำเร็จไหม คือ ระยะทางไปประสบความประสบความสำเร็จเนี่ยมันมี นะคะเพียงแต่ระหว่างทางที่คุณจะเดินไปถึงเส้นชัยนั้นน่ะคุณอาจจะมีความกังวลค่อนข้างที่จะสูงเพราะ เคยทำแล้วแล้วมันไม่ได้อ่ะเออหรือเคยทำแล้วมันไม่มันไม่แมสมันไม่แมสมันไม่ปัง แต่อันนั้นมันคืออดีตที่ผ่านมา มันคือเมื่อวานมันคือปีที่แล้วมันคือเดือนที่แล้วมันคือสัปดาห์ที่แล้วมันไม่ใช่ตอนนี้พอไพ่เดอะซันอะขึ้นมาให้คุณอยู่กับปัจจุบันด้วย นะคะ คือมันเป็นสิ่งที่แบบว่าผ่านไปแล้วว่ามันแก้อะไรไม่ได้ไพ่ห้าถ้วยเนี่ยมันยังมีสองถ้วยที่หลงเหลืออยู่ ที่ตั้งอยู่ ขอให้คุณใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้ คุ้มค่าค่ะมองเห็นสิ่งสวยงามที่คุณมีในปัจจุบันให้ได้ นะเพียงแต่โอเคเดเดมันอาจจะแบบคือความจริงแล้วว่าไพ่ใหญ่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้นานแต่ว่า บางทีเราท้อเนาะเราหมดไฟหมดกำลังใจ ไพ่อยากให้คุณ ฟังตัวเองให้มากๆเพราะบางทีแล้วเวลาเราจะทำอะไรเราอาจจะมีการแบบนึกออกไหมพอเราฟังคนนั้นทีคนนี้ทีพูดเยอะแยะไปหมดแล้วมันทำให้เราโลเลจากที่เราโลเลอยู่แล้วโลเลกว่าเดิมแล้วมันกลายเป็นว่า เราไม่ได้ทำอะไรสักทีเราไม่ได้ขยับไปไหนสักที จากตามหน้าไพ่ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกสามวัน ความสุข พอไพ่สิบถ้วยจะหมายถึงใครใครฟังไพ่ทาโร่บ่อยๆจะรู้แล้วอยู่รู้อยู่แล้วว่าไพ่สิบถ้วยสี่ไม้เท้าเป็นไพ่ที่บวกมากๆยิ่งไพ่สิบถ้วยเป็นไพ่ที่ใครก็อยากได้มากที่สุดค่ะเพราะหมายถึงว่า ความสุขความอุดมสมบูรณ์ทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพ นึกออกใช่ไหมมันมันจะเหมือนกับคุณมี energy ของความสุขอะล้นหัวใจบางทีอะ เงินไม่ได้มีมากพอกินพอใช้แต่คุณก็รู้สึกว่ามันมีความสุขอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีเหมือนกันนะ เอ่อไม่แน่ใจในเรื่องของการเฉลิมฉลองภายในบ้านภายในครอบครัวการเฉลิมฉลองการประสบความสำเร็จด้วยหรือเปล่า รู้ไหมว่า บททดสอบที่คุณเจอทั้งห้าถ้วยทั้ง The Death ในเรื่องของความอดทนความกดดันเนี่ยมันหล่อหลอมให้คุณแข็งแกร่ง เพราะคนเราอะค่ะเกิด แน่หรือ มันเหมือนมันจะต้องเจอเรื่องอะไรบางอย่างที่ ทำให้เราอะเหมือนมี เหมือนได้รับวัคซีน เหมือนได้รับ ยาบำรุงกำลัง หรือได้ทานวิตามินน่ะ คือคุณจะมีภูมิต้านทานในเรื่องของความกดดัน แล้วก็คือจะไม่หย่อแหยะ รู้ไว้เลยว่าเหตุการณ์ที่คุณเผชิญทำให้คุณท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจนั้น กำลังหล่อหลอมในวันข้างหน้าให้คุณเป็นคนที่ เข้มแข็งดุดันไม่เกรงใจใคร และเป็นคนที่ คล้ายๆกับบอสอะบอสที่จะต้องแบบ กุมบังเหียนใช่ไหม คนแบบประเภทแบบนั้นอะเขาจะไม่ลนเลไม่ลังเลไม่หย่อแหยะอะไรอย่างเงี้ยกล้าลุย เพราะเขา เคยล้มเหลวมาแล้ว นึกออกใช่ปะ แต่ ที่พูดผิดพูดพูดไม่ถูกเนี่ยคือจะดีใจมาก เพราะว่าดีใจแทนคนที่มาดูคลิปนี้เลยค่ะ เพราะว่า ในตอนก่อนมาเจอมันจะเป็นแบบ อย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบ คุณผ่านไปได้ในสิ่งที่คุณเจออยู่ตอนนี้นะคะ ด้วยความเข้มแข็งและความเด็ดเดี่ยวของคุณ พอเอาจริงๆแล้วอะช่วงเวลาที่เราทุกข์อะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน คุณจะคิดว่าเมื่อไหร่มันจะผ่านไปสักที เราจะผ่านไปได้ไหม ประมาณนี้นะคะ แต่คุณจะผ่านมันไปได้นะ แล้วพอผ่านไปอ่ะ บทจะผ่านมันจะผ่านแบบปุบปับเลย ปุบปับแบบฉับพลันนะ เนี่ย ทุกอย่างหล่อหลอมให้คุณมีความแข็งแกร่ง จะบอกว่า เออ แต่ไพ่ Strength เนี่ย ถ้าในเรื่องของการเงิน จะมีเตือนในเรื่องของคุณอาจจะต้องควบคุมรายจ่ายด้วยนะคะ แล้วตัวคุณน่ะจะมีความแบบ งานพิเศษงานอะไรคุณจะไม่เกี่ยงเลย และตรงนี้มันจะทำให้คุณแบบ เริ่มเก็บหอมรอมริบในเรื่องของการเงินได้มากๆ ข่าวดีของคุณคือความเข้มแข็ง และความสุข มันเป็นความสุขที่แบบ คุณอาจจะต้อง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง ถ้ามีเงินก้อนเข้ามา อย่างที่ไพ่สเตรนขึ้นมาเตือน อาจจะต้องมีการ วางแผนบัญชีรายรับรายจ่ายให้ รัดกุมมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ หรือแม้กระทั่งได้ซื้อของถูกใจเข้าบ้านของที่คุณแบบอยากได้มานานแบบนี้ด้วยนะคะ The Star โอ้โห มันเป็นความเย็นอะ มันเป็นความเบา มันเป็นความ สบายอะ จะมีการ เยียวยาเกิดขึ้น บางทีนะคนเราอะ ซึมเศร้าจะหายถ้าเงินมา ถ้าเกิดคุณเครียดเรื่องเงิน คือหาทางออกไม่เจออะค่ะ คุณจะเจอ ทางออก นึกออกใช่ไหม เจอวิธีแก้ไขปัญหาก็โอเคนะคะ ก็ขอให้ข่าวดีเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า โชคดีค่ะ